นี่ครับ วันนี้มาสวนส้มโอ <laughs> ผลไม้ไทย ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม แม่นบ่ได้
จ้า
สุดยอดครับเพิ่นปลูกอยู่นี่แปลงนี่มีร้อยกว่าต้นครับ เพิ่นปลูกปลูกปลูกโดนมาได้แล้วครับนี่
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปี
จ้า
แสดงว่าจักปีมันได้ผลผลิตครับนี่
แต่สาสามปีปีกายมันก็เป็นเนาะปีกายนี่ก็ได้
อ๋ออ๋อสามปีได้เก็บผลผลิต
ค่ะ
อืมสวนส้มโอครับ ผมก็นี่นะครับ มาเห็นสวนส้มโอก็เลยอยากให้เป็นแนวทางในการปลูกนี่แล้วก็ผลผลิตช่วงอีกจักสี่ห้าเดือนนี่ก็จะออกอันเก็บผลผลิตได้นี่ครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของผู้บรรดูแลอยู่นี่ครับสุดยอดเลย เอาสวัสดีเอ้ยแขกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อันนี้สวนส้มโอเอ้ยปลูกร้านไปไหนอยู่สวนเฮา
ค่ะ อันจำนวนต้นนะบ่ฮู้ค่ะแต่ว่าจำนวนไร่นั่นรวมทั้งหมดเลยทั้งสามสวนสี่สวน
ครับ
ก็เกือบยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่
ค่ะ
ปลูกบักส้มโอเฮาเฮาปลูกจากปีจังได้ผลผลิต
ก็ประมาณสามปีค่ะสามปีมันก็เริ่มก็เริ่มออกค่ะ
สามปี อ๋อตอนนี้สวนนี่คือสี่ปีแล้ว
สวนนี่สี่ปีค่ะ
ปีกายนี่เก็บผลผลิตแล้ว
ค่ะเก็บแล้วค่ะแต่ก็บ่ทันได้ได้หลายปานใดเนาะเป็นปีแรกเนาะ
อ๋อ เป็น อืมแต่ว่า
นี่ปีที่สองมาก็ก็เริ่มแล้วค่ะ
เป็นจังไหนอืมก็คักอยู่เนาะ
ก็โอเคอยู่ค่ะมันก็เริ่มกำลังเริ่มได้ผลผลิตกำลัง
ครับ อ๋อได้ผลผลิตสายพันธุ์มันเป็นสายพันธุ์อย่างครับ
จ้ะ ตัวนี้ทับทิมสยามค่ะตัวนี้
ตาม ทับทิมสยามหน่วยงามๆ
ค่ะ ค่ะ
จุดเด่นของทับทิมสยามมันเป็นยังไงที่เขาว่า
ก็คือ อ่ารสชาติมันสิหวานเนาะค่ะเนาะหวานแล้วก็หวานอมเปรี้ยวนิดๆแล้วก็สีมันสีงามนะคะสีมันออกชมพูอะจ้ะ
ครับ ครับครับ อ๋อจะออกชมชมพู่
ค่ะ
เริ่มต้นผมถามเริ่มต้นของการปลูกบักส้มโอนี่ จุดเริ่มต้นของการปลูกส้มโอเฮาปลูกจังไหน
จุดเริ่มต้นของการปลูกส้มโอนี่เอื้อน
เริ่มแรกเลยนะ
เอื้อนก็บ่ได้ฮู้อีหยังมากมายเนาะบ่แม่นสวน
ครับครับเอาพื้นฐานพื้นฐานเฮาซื้อต้นพันธุ์มันมาบ่ครับ
อันสวนเอื้อยเนาะ ค่ะค่ะเฮาก็เขาก็ซื้อต้นพันธุ์เขาซื้อมาจากอ่า
อืม อืม
อันปากพนัง
ครับ
ค่ะสั่งสั่งกิ่งมันมาจากปากพนัง
อืม
มาฮอดเฮาก็เอามาชำไว้ซะก่อนเนาะชำไว้มันออกหากมันแข็งแรงแล้วเฮาก็จังอันเอาลงปลูกนะจ้ะ
ครับ อื
จ้ะ
มยัง
เอาชำไว้มันออกหากก็เป็นเดือนพุ่นเด้ค่ะเพื่อสิได้ปลูกก็ก็ดูแลยากอยู่จ้ะ
บ่ อ๋อแต่ปลูกลองดูแลยากกันบ่
ค่ะเอาลงเอาลงปลูกแล้วก็ตายก็มีค่ะหลายตายก็หลายจ้ะ
บ่ เป็นน้ำอากาศมีส่วนบ่อากาศว่าเนาะ
มันก็มีส่วนด้วยจ้ะ
อืม
มันเป็นมันมันเป็นพืชที่เฮ็ดยากอยู่ได้ดูแลยาก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผลผลิตออกมาก็
ก็โอเคอยู่ค่ะก็
โอเคอยู่บ่ปีที่แล้วที่มันออกเริ่มต้นมาเป็นไงครับ
ก็โอเคอยู่เด้รสชาติมันแต่ว่าค่ะแต่ค่ะมันก็มันก็เป็นยามของมันอยู่เด้ค่ะมันออกนาหนาฝนนี่มันสิอยากรสชาติมันสิอยากออกจืดจักหน่อยเนาะจ้ะ
อืม ครับ อืมอ๋อเอาแสดงว่ามันปีนึงมันออกจากเถื่อ
อันที่เพิ่นเพิ่นบอกให้ฟังอะเนาะว่ามันสิออกของมันเรื่อยๆเด้มันสิออกของมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆจังซี่นะจ้ะก็คือจังซี่แล้วค่ะนี่
ครับครับ บ่ออกหมุนเวียนทุก อืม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  ครับครับ
อันนี้หน่วยใหญ่เลยแม่นบ่
อืม
อันนี้ซุ่มนี่หน่วยใหญ่แล้ว
ครับ
บาดนี้อันนั้นเพิ่นยังเป็นดอกอยู่หั่นนะคะเฮาแต่ออกดอกก็มีค่ะจ้ะ
โอ้เป็นดอกอ่า เป็นดอกมามามันเป็นดอกอันนี้คือเป็นดอก
ค่ะ อันนี้นี่ก็เฮาแต่ออกดอกนี่ค่ะนี่ต้นนี้ออกดอกหลายนี่ต้นนี้ออกดอกหลายค่ะ
โอ้ เฮาเฮาได้เด็ดบ่
อันบ่ทันได้เด็ดค่ะตอนนี้ยังบ่เด็ด
วิธีการสมมติว่าซ้ำใดเฮาจังเฮาสิเด็ดบ่นี่กาว่า
คือคือ เด็ดค่ะถ้ามันสมสมมุติว่า อ่าถ้ามันหลายแห้งนี่ต้นมันสิทำงานของมันเองเด้ค่ะมันสิดีดหน่วยมันออกเองมันสิดีดออกเองถ้ามันบ่แข็งแรงหั้นนะ
ครับอ๋อมันจะ มันจะพิษพลาดออกเลย
มันสิผิดเอ่อค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ถ้ามันหน่วยหน่วยเท่ากำปั้นหรือว่าซ้ำบักนาวนี่เฮาก็จังว่าย่างเบิ่งว่า
ครับ ครับ อ่า
เอ่อหน่วยใดมันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เฮาก็จังตัดออกแล้วก็เฮาสิเอาไว้ต้นนี้จักหน่วยจังซี่นะจ้ะ
อ๋อ อื
คันเอาไว้หลายมันก็บ่ได้เนาะต้นมันยังน้อยอยู่หั่นนะ
ม มันเป็นเป็นดอกงามเนาะ
ค่ะหอมพร้อมเด้อค่ะ
อันนี้อายุ การให้น้ำเป็นไงครับ
การให้น้ำกา
ระบบน้ำเฮา
คันคันกระสปริงเกอร์นะคะ
สปริงเกอร์แบบนี้
จ้า
ฉีดปึ้งเลยตีโดนไปได้บัดนี้
ก็เปิดเปิดเปิดแล้วก็มันก็หมุนติ้วๆของมันโลด
อ๋อนี่อืมการให้น้ำก็
ค่ะ อาทิตย์ละเทื่อค่ะมันแห้งแห้งกะสี่มื้อให้เทื่อนึง
อ๋อแสดงว่าเฮาเฮาบ่ได้ให้ซุมื้อ
บ่ค่ะบ่
อู้ดอกหลายแต่พุ่นอ่ะ
บ่ได้ บ่ได้ให้คู่มื้อค่ะต้นนี้ต้นนี้ก็ออกดอกหลายแต่ต้นนี้บ่แม่นนั่นแต่ว่าต้นนี้ค่ะบ่แม่นทับทิมสยามเด้อค่ะต้นนี้
อืม ครับครับ
ต้นนี้ภาษีเป็นขาวแตงกวาต้นนี้นะ
เออ บ่
ค่ะปีนี้บ่เป็นหมากเป็นอยู่กับบ่หลายปีนี้ปีกายนี่ต้นนี้นะปีกายนี่สามสิบหน่วย
อืม ครับครับ อืม
ฮันเดค่ะหมากนั่น
อ๋อหมากที่เป็นน้อยนี่ดิเออเออเบิ่งว่า
ฮันเดค่ะ ฮันเดค่ะนะ อันนี้นะคะแตงกวารสชาติแซ่บค่ะนี่นะ
อืม มันสิแซ่บแม่นบ่
แซ่บค่ะแซ่บ
อืม
อ่ากุ้งเพิ่นสีใหญ่ๆ
ครับ
แต่ทับทิมสยามเนี่ยกุ้งเพิ่นสีน้อยๆเนาะ
อ๋อ
กุ้งเพิ่นสีน้อยๆสีชมพูแต่เพิ่นนี่สิเป็นสีขาวกุ้งใหญ่รสชาติดีค่ะ
เออ ครับครับ โอ้เป็นเป็นสายพันธุ์เวลาเฮาขายเฮาเฮาขายจังไดตอนราคามันหรือว่าหน่วยเป็นหน่วยบ่หรือจังได
ตัวนี้นะ เวลาขายกะ เป็นกิอ่าเป็นกิโลค่ะ
เอาก็สั่งโล
เฮาก็สร้างกิโลก็แล้วแต่เฮาสิตั้งราคาของเฮาเองเนาะเพราะว่ามันเป็นบ้านเฮาขายไทบ้านเฮากินนะนะจ๊ะ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อขายน้ำบานเฮาพออยู่พอกิน
ค่ะ
ก็คือเฮาก็สั่ง
ก็เฮาบ่ทันได้อันนั้นปานใดเรื่องราคาเฮาทันได้
ครับ
เฮาบ่ทันได้อัน ตั้งไว้ไว้มาตรฐานปานใดเรื่องราคา
ตามตามปีที่แล้วเฮาขายจังไดครับเวลาเฮาขาย
ปีอันปีที่ผ่านมาเนาะเฮาก็ขายเป็นหน่วยหน่วยละ
ครับ
อันห้าสิบมั่งสี่สิบมั่งหกสิบแล้วมั่งยี่สิบบาทมั่งแล้วแต่
อืม อืมโอ้ก็ได้
สามสิบมั่งขายไทบ้านเฮากินน่ะนะจ๊ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ถ้าว่าคาดการณ์ว่าปีนี้ปีนี้ก็จะได้ขายหลายอยู่เนาะ
ปีนี้ก็ค่ะก็แต่ว่าก็สิมาเรื่อยๆเนาะมันก็บ่มันบ่พร้อมกันนะนะจ๊ะ
อืม คันสมมติว่า อันเอาการใส่ปุ๋ยใส่ให้อาหารเสริมมันเป็นจังไดครับมีเฮามีสูตรบ่
ก็กับอัน
เฮาใส่หยังไง
ก็เฮ็ดคือเขาเจ้าพาเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดก็
เอาใส่จังได
ก็คือเฮาก็ใส่รอบโคนมันก็เป็น
ยอด รอบโคน
รอบโคนมันเนี่ยใส่ใส่ตามพุ่มมันนะโรยโรยโรยตามพุ่มพุ่มมันนี่
ครับ ครับครับครับ
อ่าค่ะเฮาก็โรยตามพุ่มมันโรยแล้วเฮาก็รดน้ำเลยเฮาก็บ่ได้แม่นว่าเฮาสิ
เลอะ
โรยถิ่มไว้บ่แม่น
อ๋อ
คือแล้ว โรยปุ๋ยแล้วเฮาก็รดน้ำคือว่า
เป็นจังซั่น
ปุ๋ยนี่คันเฮาบ่ให้มันคันเฮาโรยไว้ถิ่มไว้แล้วมันบ่เฮาบ่เอาน้ำใส่มันจังซี่
ครับ ครับ
มันก็ อันนั้นถิ่มซื่อๆ
อ
เออืสารอาหารมันก็ละอันนั้น
ม อืมอืม
สูญหายถิ่มไปซื่อๆเฮาก็ต้องรด
สูตรที่ใส่ที่ที่ใส่นี่คือใส่สูตรอะไร
ใส่สูตรสิบห้าค่ะสูตรเสมอ
อ๋อแสดงว่าในสวนนี่สูตรที่หาหมดเลย
ค่ะ ใส่สูตรเสมอค่ะ
ระยะเวลาการใส่หลายโดนมาได้ครับ
การบ่ได้ใส่ดูปานใดแล้วค่ะเดือนละเทื่อ
อ๋อเดือนละเทื่อโอ้ยหน่วยมันเพิ่นมาแป๊ะย่างไปเบิ่งต้นมันมีหน่วยเฮา
ค่ะ
<laughs> โอ้เนี่ย
<laughs>
อันประมาณเท่าที่เก็บผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่
ต้น ต้นผุนกระดกค่ะต้นต้นที่ว่างค่ะต้นที่ว่างผุนกระดกต้นนั้นยี่สิบกว่าหน่วย
พาไปเบิ่งเบิ่งข้างในครับเบิ่งชม บาทตัว บัดนี้เฮาสิเก็บผลผลิตจังได๋บัดนี้
เก็บผลผลิตก็ช่วง
ช่วงใดช่วงใดสมมุติที่มันเป็นหน่วยนี่
เฮาก็เฮาก็นับไว้เฮาก็นับไปเวลาเฮาเวลามันเป็นเป็นช่อดอกเฮาก็เริ่มนับเลย
ครับ ครับ
เป็นช่อดอกปุ๊บเฮานับไปเลยอีกเจ็ดเดือน
นี่
ค่ะ
ขันคือจังมันเป็นหน่วยจังสี่แล้ว
ถ้าเป็นว่าจังซี่ในนี่ซุ่มนี่นั่นได้สามเดือนสี่เดือนแล้วเด้อค่ะนี่สามเดือนแล้วเด้อค่ะนี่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 
ครับ อืม นี่
ค่ะ
โอ
ได้สามเดือนแล้วเฮากะเฮา
้
ก็นับไปเลยอีกสี่เดือนแม่นบ่ก็สิครบเจ็ดเดือนเฮาก็ตัดได้
ครับ ตัดได้เลย
แล้วก็อีกอย่างหนึงค่ะสมมุติว่าเฮาลืมเฮาลืมเฮาลืมเดือน
<laughs> ครับครับ
เฮาก็มาเบิ่งมาเบิ่งตามันมาเบิ่งตามันตามันสิ
เบิ่งยังไงเบิ่งตามัน
อันตุ่มตุ่มตุ่มอันน้ำมันมันนี่ค่ะตุ่มน้ำมันมันนี่มันสิ
ครับครับครับ
มันสิอันนั้นนะมันมันสิเขาจะว่าไงมันสิใสๆ
อ๋อ
ตุ่มน้ำมันมันสิใสๆอันบ่ตอนนี้มันยังอันนั้นอยู่มันก็ยังขุ่นๆนะคะยังเขียวๆอยู่ค่ะ
ครับ เนี่ยมันเขียวคุณๆอยู่เฮาสิเบิ่งออกเลย
จ้าเพิ่นว่าจังซั่นล่ะเขาเจ้าแนะนำจังซั่นล่ะ
อืม ครับครับ
เขาเบิ่งใน YouTube เพิ่นก็บอกจังซั่นเนาะ
เออเฮาก็เรียนเพิ่งเรียนรู้เนาะ
<laughs> จ้าจ้า
เพิ่งเรียนรู้การปลูก พื้นที่บ้านเฮาคือบ้านบ้าน บ้านหยังคะนี่
บ้านฟังแดงค่ะ
บ้านฟังแดงตำบลให้ยอง
ค่ะ
อำเภอพังโคนสกลนคร
ค่ะค่ะ
ปลูกมีมีสองสายพันธุ์บ่ครับ
คิดว่านะ
ที่ปลูก
คิดว่ามีสองสายพันธุ์ คิดว่ามีอัน
ต้นต้นพันธุ์มันน่ะที่เขาซื้อมาตอนแรกต้นละเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ตามที่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
กิ่งละสองร้อยห้าสิบ
พื้นที่เขานี่ปลูกจากไร
พื้นที่เฮาทั้งหมดนี่เด้อ
ทั้งเบิดเลย
ทั้งหมดเด้อ
ที่ที่
อยู่นี่สอง ห้าอยู่พุ่นเก้า
เป็นยี่สิบกว่าไร่ถึงบ่
เป็นเกือบยี่สิบไร่บ่ฮอดเด้
ประมาณยี่สิบไร่
เนาะประมาณพุ่น
ยี่สิบไร่มันก็จะระยะห่างกัน ระยะต้นประมาณจักเมตรครับ สามสี่เมตรห้าเมตรบ่นี่
ประมาณห้าเมตรบ่จ้ะวะห้าหกเมตรพุ่นเด้นี่
ห้าเมตรอืมอืมประมาณนั้นล่ะ
อืม เพิ่น
ได้เนาะระยะต้น
ประมาณนี้ล่ะ ค่ะ
ระยะต้นนี่ประมาณซ้ำๆกันหกเมตร หกเมตรแล้วก็
หกคูณหกบ่
อืมอืมประมาณนั้น
เนาะประมาณนี้เนาะ
ก็ก็ประมาณนั้นตัวนี้สวนนี่ก็คือสี่ สี่เดือนแล้ว
สี่สี่ปีค่ะสี่ปี
โอ้สี่ปี สี่ปีก็ได้เก็บผลผลิตตั้งแต่สามปีแล้ว
ค่ะ
อื
เก็บผลผลิตตั้งแต่ปีกายนี่แล้ว
มอืม ก็คือเป็นแนวทางอีกจักหน่อยนี่ผมว่าจะออกเพียบเลยเด้นี่เห็นบ่
แม่นอยู่ มันก็สิ <coughs> เริ่มมันก็สิหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับครับครับ
จ้า
นี่คือเป็นแนวทางพื้นคันสมมติว่าผลผลิตช่วงอีกจักเดือนห้าเดือนนี่ก็จะมีผลผลิตออกมาอยู่
ค่ะ
อันเอื้อยแขกมีมีเบอร์โทรศัพท์บ่อ่ะเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์โทรมีอยู่ค่ะ
ครับครับเผื่อคนมาปรึกษา
กะคันผู้ใด อ่าอยาก
อยากปลูกหรือว่าอยากอยากซื้อ
อยากปลูกหรือว่าอยากซื้ออยากซิม
อ่าอยากชิม
กะลองแวะมาเบิ่งเด้อค่ะอยู่บ้านฟังแดงค่ะพิกัดอยู่บ้านฟังแดงทางไปบ้านสงเปื่อยค่ะ
ครับ อ่าก็คือบอกว่าสวน
อ่า เบอร์โทรกะ เบอร์โทรกะศูนย์แปดศูนย์เก้าแปด
ครับ ครับ
สามสองหนึ่งสี่สี่ศูนย์สองจ้ะ
ก็คืออีกสักสี่ห้าเดือนโทรมาคุยกันก็ได้เนาะ
ค่ะโทรมาคุยกันก็ได้ค่ะจองไว้ก็ได้ค่ะว่าเป็นหยัง <laughs> ค่ะ
จองไว้ก็ได้ เอ อจองจองผลผลิตไว้ เขาว่าปีที่แล้วนี่ออกออกหลายปานไหน
คุณละ ออกหลายอยู่ค่ะบอกกะ ได้สองสามคันรถอันเซอรี่รถนะ
อ๋อได้ได้เยอะอยู่เนาะโอ้กะครับผู้ใดอยากได้กะโทรกิ่งกลางมาหาเอื้อยแขกเด้อเอออาที่สุดยอดฝากถึงเกษตรกรเฮ็ดเฮ็ดผลไม้ในในในเมืองไทยเอื้อยแขกตามความคิดเฮาที่เฮามีประสบการณ์ในการปลูกส้มโอนี่สี่ปีแล้วนี่
ค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ จ้า ได้ค่ะได้ได้ นี่ค่ะ สี่ปีนี่ติ
น่าเป็นจั่งใด
กะเนาะแต่กะเมื่อยอยู่เด้เนาะมันก็ดูแลยากอยู่จ้า
เออเมื่อย ครับครับ
กะ ผลผลิตมันออกมาก็ราคามันก็บ่ค่อยบ่ค่อยตรงเป้าเราปานใด
บ่ อืมอืมอืม
ซุมื้อนี้ก็ปุ๋ยอิหยังก็แพงเนาะอิหยังก็แพง
ครับครับครับ
ก็อดเอาค่ะสู้ๆไปนำกัน
สู้กันเนาะ
อ่าจ้ะมีอิหยังก็ปรึกษากันช่วยเหลือกันเด้อจ้ะ
อ่า อ่าอ่าสุดยอดสุดยอดเอาเอาผมขอบคุณหลายๆแขกขอบคุณมากมากสุดยอดครับ
<laughs> จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมบรรยากาศการ ปลูกส้มโอ เป็นผลไม้ที่แบบว่า ใครๆก็ได้เคยได้กินแหละลิ้มลองแต่ว่าการขั้นตอนการปลูกมันก็จะยุ่งยากแต่ว่าแนวทางการปลูกหรือว่าวิธีการปลูก ถ้าใครสนใจส้มโอติดต่อพี่แขกมาครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ห้อยไว้ก็วันนี้ก็มาชมการปลูกส้มโอสวนส้มโอนะยี่สิบไร่สุดยอด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ สุดยอดครับสวัสดีครับ